สวัสดีครับสำหรับน้องที่ต้องการให้รีวิวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับกับตัวของน้อง นะครับ ก็คือที่รีวิวช้านะครับ เพราะว่าหน้างานมัน เยอะนะครับ แล้วก็ของเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดได้ปกตินะครับ มีไฟได้นะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จไม่เข้านะครับ ก็จัดการแก้ไขให้แล้วนะครับ เข้าแล้วนะครับ ดูของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็นะครับรีวิวได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเร่งงานกันต่อ นะครับ งานเต็มโต๊ะเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ อยากให้รีวิวอยากถามอะไรมานะครับ ก็ ขอโทษทีนะครับ วันนี้งานยุ่งนะครับ น้องท่านนี้นะครับ อาการอะตอมรีมูฟนะครับ ตอนนี้ก็กดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แอดมินยุ่งมาก แต่ก็จัดการให้ครับ ขอบคุณครับ